สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับโลกของเทคโนโลยีการทหารยานยนต์แห่งอนาคต รีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ และความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทั่วโลก โดยเฉพาะในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และวันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอคือการเปิดตัวขบวนพาเหรดกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่แสดงพลังอำนาจความทันสมัยและการก้าวกระโดดของประเทศไทยในด้านการป้องกันประเทศ งานพาเหรดทางทหารครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ที่สร้างความภาคภูมิใจแก่คนไทยทั้งประเทศ กองทัพไทยได้จัดขบวนแสดงสมรรถนะของรถถังยุคใหม่ที่ออกแบบด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ทางด้านการป้องกันระบบอาวุธและความคล่องตัวโดยรถถังรุ่นใหม่ที่นำมาจัดแสดงในงานนี้มีทั้งรถถังหลักที่ถูกพัฒนาให้มีระบบเกราะคอมโพสิตป้องกันการเจาะเกราะจากกระสุนพลังทำลายสูง พร้อมด้วยระบบป้องกันแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและสกัดจรวดนำวิถีที่ยิงเข้ามาได้แบบเรียลไทม์ ในด้านขุมพลังรถถังที่เข้าร่วมขบวนครั้งนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบความจุสูงที่สามารถสร้างแรงม้าหลายพันแรงม้า ทำให้มีความเร็วสูงสุดบนถนนมากกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ทุรกันดารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกทำให้สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ฟีเจอร์สำคัญที่ได้รับการอัปเกรดคือระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการยิงที่แม่นยำยิ่งขึ้น โดยใช้เทคโนโลยี laser rangefinder กล้องอินฟราเรดความละเอียดสูงและระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการล็อกเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ทำให้รถถังรุ่นใหม่นี้สามารถทำการยิงได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศแบบใดก็ตาม นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมดิจิทัลที่เชื่อมโยงการสื่อสารกับหน่วยรบอื่นในสนามรบ ทำให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขบวนพาเหรดปี สองพันยี่สิบหก ยังได้จัดแสดงการรวมกำลังของกองพลทหารราบ ทหารม้าและทหารปืนใหญ่พร้อมด้วยยานเกราะสายพานรถถังหลักและยานเกราะล้อยุคใหม่ที่ถูกออกแบบโดยใช้มาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ และการวิจัยพัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรระหว่างประเทศ ไฮไลท์หนึ่งที่ทำให้คนทั้งโลกหันมาจับตามองคือขบวนรถถังต้นแบบรุ่นใหม่ที่ถูกขนานนามว่าแท้ง สองพันยี่สิบหก Thailand Edition ที่ผสมผสานดีไซน์ดุดันกับพลังการยิงระดับโลก สเปคของรถถังรุ่นนี้มาพร้อมป้อมปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะแบบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส จรวดนำวิถีต่อต้านรถถังและกระสุนระเบิดแรงสูงฮีทได้อย่างหลากหลายระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติช่วยให้มีอัตราการยิงต่อเนื่องสูงโดยไม่ต้องพึ่งกำลังพลมากนัก ภายในห้องบังคับการถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีหน้าจอดิจิทัลรอบด้านควบคุมผ่านจอยสติ๊กและแผงสัมผัสแบบใหม่ ทำให้การใช้งานเป็นไปอย่างสะดวก ด้านการป้องกันมีทั้งเกราะหลักที่ใช้วัสดุคอมโพสิตและเกราะเสริมแบบ Reactive Armor ติดตั้งรอบคันเพื่อป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ ระบบ Active Defense ยังสามารถสแกนสภาพแวดล้อมรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อตรวจจับขีปนาวุธและสกัดด้วยระบบต่อต้านทันที นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยควันพรางตัวแบบอัตโนมัติเมื่อถูกล็อกเป้าโดยเลเซอร์ ในงานพาเหรดกองทัพไทยยังได้โชว์สมรรถนะการเคลื่อนขบวนที่เป็นระเบียบ งดงามและทรงพลังขบวนรถถังเคลื่อนผ่านถนนใหญ่ด้วยท่วงท่าที่มั่นคง ขณะที่ทหารไทยในเครื่องแบบเต็มยศเดินสวนสนามอย่างสง่างาม เสียงกลองทหารและดนตรีบรรเลงปลุกใจ ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและยิ่งใหญ่ตระการตา สิ่งที่ทำให้การพาเหรดครั้งนี้แตกต่างจากปีก่อนคือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและระบบอัตโนมัติมาใช้อย่างเต็มรูปแบบ รถถังบางรุ่นถูกออกแบบให้สามารถควบคุมด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์และเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทาง และในอนาคตคาดว่าจะสามารถเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายการรบกลางที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ กองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบหก ได้แสดงให้โลกเห็นถึงความตั้งใจจริงในการพัฒนายุทโธปกรณ์และศักยภาพทางทหารให้อยู่ในระดับแนวหน้าของภูมิภาค การผสมผสานระหว่างนวัตกรรมเทคโนโลยีและวัฒนธรรมการทหารแบบดั้งเดิม ทำให้การพาเหรดครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงกำลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นเอกภาพและความภาคภูมิใจในชาติไทย สำหรับแฟนๆ ช่อง King Motor หากท่านชื่นชอบการรีวิว การวิเคราะห์และการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหาร